โอเคค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องครึ่งชีวิตนะคะ ได้พูดเกริ่นๆไปแล้วเนาะ ก็วันนี้จะพามาดูตัวอย่างโจทย์ แล้วก็ที่เหลือก็จะให้หนูลองทำเองนะคะ ครึ่งชีวิตเนี่ยเป็นคุณสมบัติของสารกัมมันตรังสีของธาตุกัมมันตรังสี หมายถึงเวลาที่ธาตุกัมมันตรังสีตัวนั้นสลายตัวลดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม ไปเรื่อยๆ เวลาเราใช้ตัวย่อเป็น T เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น T แล้วเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็คือเวลาครึ่งชีวิต คราวนี้ถ้าเราดูกราฟตอนเริ่มต้นตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็คือมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สีแดงก็คือโมเลกุลของกัมมันตรังสีนะคะ ธาตุกัมมันตรังสี ผ่านครึ่งชีวิตก็คือ half life ข้างล่างตรงนี้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงจากตัวสีแดงนี้ อ่ะ สีแดงๆเหล่านี้นะคะ สลายตัวเองปุ๊บกลายไปเป็นอะตอมของธาตุอื่น ก็คือกลายไปเป็นสีขาว เนี่ย สีขาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านครึ่งชีวิตไปอีกหนึ่งรอบจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวสีแดงกลายไปเป็นสีขาว กลายไปเป็นอะตอมธาตุอื่นเนาะ จาก ยี่สิบห้า ลดลงเหลือ สิบสองจุดห้า จาก สิบสองจุดห้า ลดลงเหลือ หกจุดห้า ก็คือทีละครึ่งนะคะ ลดลงทีละครึ่ง อันนี้ถ้าเราดูธาตุกัมมันตรังสีแต่ละตัว จะมีครึ่งชีวิตที่เหมือนกันหรือไม่ ไม่เหมือนเนาะ บางตัวเนี่ยเสี้ยววิก็ลดลงแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ บางตัวใช้เวลานู่น สี่จุดห้า คูณสิบ ยกกำลังเก้าปี ใครจะอยู่ถึงดูก็ดูนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ครูแน่นอนเนาะ ก็แต่ละตัว อ่ะ ครึ่งชีวิตเนี่ยเป็นสมบัติเฉพาะตัวของแต่ละไอโซโทปนะคะ และรังสีที่แผ่ออกก็คือแล้วแต่เช่นกันเนาะ เป็นสมบัติเฉพาะตัว อ่ะ ถ้าเรามาดูอันนี้ ซี สิบสี่ คือคาร์บอนที่หนัก สิบสี่ นะคะ มีครึ่งชีวิต ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี หมายความว่าถ้ามี ซี สิบสี่ ตอนแรกมี หนึ่ง กรัม เมื่อเวลาผ่านไป ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปีจะเหลืออยู่ ก็ผ่านครึ่งชีวิตไปอะถูกปะ ครึ่งชีวิตไปก็จะเหลือ ศูนย์จุดห้า แล้วผ่านไปอีก ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปีจะเหลืออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ก็ลดลงทีละครึ่ง ครึ่ง ครึ่งเนาะ ถ้า ถ้าต่อไปล่ะ ไปอีก ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี นักเรียนคิดว่าจะเหลือเท่าไหร่ อ่า เหลือหารสองถูกไหม ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัม นะคะ อ่า ต่อไปมีสูตรในการคำนวณเนาะ n เริ่มเท่ากับ n เหลือคูณสองยกกำลัง n เล็ก โดย n เล็ก อ่ะ ดูดีก่อน n เริ่มก็คือปริมาณตอนเริ่มต้น n เหลือก็คือปริมาณตอนที่เหลืออยู่ สองยกกำลัง n เล็ก n เล็กคือจำนวนครั้งค่ะ โดย n เล็กหาจากเวลาทั้งหมดก็คือ t ใหญ่หารด้วยเวลาครึ่งชีวิตก็คือ t เศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้คือจำนวนครั้งเนาะ คราวนี้มาดูโจทย์กัน อันนี้นะ n เริ่มเท่ากับ n เหลือคูณสองยกกำลัง n เล็กนะคะ และ n เล็กคือจำนวนครั้งหาจากเวลาทั้งหมดที่ใช้สลายตัวหารด้วยเวลาครึ่งชีวิต โจทย์อันนี้ เรื่องนี้ออกข้อสอบระดับชาติทุกปีเลย เพราะฉะนั้นครูอยากให้หนูเก็บมันให้ได้เนาะ จากการทดลองพบว่าเมื่อตั้ง ซี เอส หนึ่งสามเจ็ด ก็คือซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด ไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะมี ซี เอส ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด เหลืออยู่ สามร้อย กรัม ถ้าครึ่งชีวิตของ อี ซี เอส ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด เนี่ยเท่ากับ สามสิบ วัน จงหาว่าตอนเริ่มต้นมีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด อยู่เท่าใด เรามาดูวิธีแรกก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่งคือใช้สูตรค่ะ สูตร n เริ่ม เท่ากับ n เหลือ ทำไมต้องเสือแย่จัง คูณสองยกกำลัง n เล็ก โจทย์ให้หาตัวแปรไหนคะ ให้หาตัวแปรไหนคะ คิดก่อนค่ะ คิดก่อนค่ะ จงหาว่าเมื่อเริ่มต้นทดลองมีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอยู่เท่าใด ก็หา n เริ่ม ถูกป่ะ ดังนั้นที่เหลือต้องแทนค่าได้ค่ะ n เหลือ โจทย์ให้มาไหม ให้มา มีเหลืออยู่ สามร้อย กรัม คูณ สอง ยกกำลัง n เล็ก n เล็กคือจำนวนครั้ง แบบผ่านครึ่งชีวิตไปกี่ครั้งอะ มาอิฟหาก่อนเนาะ n เล็ก เท่ากับเวลาทั้งหมดหารด้วยเวลาครึ่งชีวิต เวลาทั้งหมดเขาวางไว้กี่วันคะ อ่ะ ความจริงหน่วยไม่ต้องเป็นวันก็ได้นะ หน่วยเป็นอะไรก็ได้นะคะ เวลาทั้งหมดวางทิ้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ทั้งหมดเลยอะ ทั้งการทดลองเนี่ย หาร ครึ่งชีวิตซึ่งเป็นค่าสมบัติเฉพาะตัว ครึ่งชีวิตธาตุนี้ ไอโซโทปนี้เท่าไหร่คะ จึ๊บ จึ๊บ สามสิบวัน ทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันนะ วันตัดวันได้ไหม อย่าเร้าหรือ ศูนย์ตัดศูนย์ก็ได้ สามหาร เอ้ย สิบสองหารด้วยสามเป็น สี่สามสิบสอง จึ๊บ หมายถึง สี่ อ่ะ อีฟคิดไว้ อ่ะ จำนวน n ก็คือ สี่ครั้งเนาะ ผ่านครึ่งชีวิตไปสี่ครั้งนะคะ คิดเลขกัน สองยกกำลังสี่ได้เท่าไหร่นะ สองยกกำลังสี่ สองคูณกันสี่ตัวถูกปะ สองคูณสอง สี่ สี่คูณสองตัวนี้ แปด แปดคูณสองตัวนี้ สิบหก ใครไม่ทันให้กรีดร้องแล้วลงไปหาครูเจี๊ยบ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าง เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สิบหก สิบหก สามเป็น สี่สิบแปด ศูนย์ สองตัว ชิบหน่วยที่ยังคงเหลืออยู่หน่วยเป็นกรัม และนี่คือคำตอบค่ะ ใส่สัญลักษณ์มานะคะ จะใส่หัวใจมาก็ได้สำหรับคนที่ in love อยู่ ชูชูชู แต่สำหรับคนโสด มา แฮชแท็กเลยค่ะ คราวนี้วิธีที่สอง ถ้าหนูที่ข้างๆไม่พอหนูก็ลงข้างล่างนะ กระดานครูมันแนวข้างนะคะ วิธีที่สอง คือวาดรูปค่ะ มาดูกันว่าได้คำตอบเหมือนกันไหม ตามที่หนูดูตัวอย่างไปบ้างแล้วเนาะ กัมมันตรังสีเนี่ยมันจะมีตอนเริ่มต้น แล้ววางทิ้งไว้จนกลายเป็นตอนสุดท้ายถูกปะ เนี่ย อุ้ย ซึ่งแต่ละครั้ง แต่ละครั้งที่ผ่านลงไป มันจะลดลงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ถูกปะ อ่ะ คราวนี้ดูกันว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์ให้ตอนสุด ให้ตอนเริ่มมาไหม ไม่ โจทย์ถาม เนี่ย โจทย์ถาม โจทย์ให้ตอนสุดท้ายมาไหม ให้ สุดท้ายเราเหลือเท่าไหร่ สามร้อยกรัม วางไว้ทั้งช่วงนี้เลยเนี่ย จากเริ่มต้นเหลือสุดท้ายเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ถูกปะ แต่ละครั้ง แต่ละครั้งเนี่ย ครึ่งชีวิตแต่ละครั้งเนี่ย ใช้เวลา สามสิบ วัน หาตอนเริ่มได้ไหม ได้ ก่อนจะเป็น สามร้อย กรัม เป็นเคยเป็นเท่าไหร่กรัมมาก่อน ก่อนหน้านี้น่ะ หกร้อย กรัม อันนี้คือผ่านไป สามสิบ วัน ทำ สามสิบ วันไปจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ปะ ก่อนเป็น หกร้อย กรัม ก่อนหน้านั้นเป็นกี่กรัม พันสอง นี่ก็ สามสิบ วัน ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันยัง ยัง ไปโต ก่อนหน้านี้ สามสิบ วัน มันเคยเป็นเท่าไหร่ สองพันสี่ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือยัง ยัง ไปต่อ ก่อนหน้านี้ สามสิบ วัน ก่อนที่มันจะมาเป็น สองพันสี่ เป็นเท่าไหร่ ครึ่งนึงไง สี่พันแปด ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือยัง ครบแล้ว เพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นตอบเลยเหลือ เออ ไม่ใช่เหลือ ตอนเริ่มต้นมีเท่าไหร่ สี่พันแปดร้อย กรัม ตอบ เห็นไหม ได้คำตอบเหมือนกัน แต่แล้วแต่คนชอบนะคะ หนูชอบแบบไหนก็แบบนั้นแหละนะ ตามใจ หยุดจอเอาได้ไหม ถ้าจะจบ เพราะว่าเราจะไม่รอ ได้ คุยเองคนเดียว มีบาร์ก็ใกล้เคียง ไปต่อ I ไม่ใช่ธาตุ L I ไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งมีครึ่งชีวิต แปด วัน จำนวน สิบ กรัม ผ่านไปกี่วัน จึงจะมีไอโอดีนเหลืออยู่ สองจุดห้า กรัม พาทำทั้งสองวิธี วิธีที่หนึ่งใช้สูตรค่ะ N เริ่ม เท่ากับ N เหลือ คูณ สอง ยกกำลัง N เล็ก หาตัวแปรไหนฮึ มันเป็นเวลาเนี่ย เพราะโจทย์ถามว่าเมื่อผ่านไปกี่วันถูกปะ อ่ะ เรามาอีฟคิด n เล็ก n เล็กเท่ากับเวลาทั้งหมดหารด้วยเวลาครึ่งชีวิต หาตัวแปรไหน เวลามาแล้วนะเนี่ย ผ่านไปกี่วันนะ ตัวแปรไหน T T นี่ เวลาทั้งหมดไง ไป แทนค่ากัน ทำยังไงนะ มันถึงจะได้ตัวนี้ล่ะ หนูควรจะหาตัวไหนในสมการนี้ เพื่อเอาไปหา n เอ้ย หา t เออ หา n ถูกต้อง ไปค่ะ n เริ่มตอนเริ่มต้นมีเท่าไหร่คะ ตอนเริ่มต้นมีสิบกรัม ตอนเหลือนะคะ สุดท้ายแล้วเหลืออะไร สองจุดห้า คูณสองยกกำลัง n เล็ก เฮ้ย กรัมตัดกรัมได้ไหม ได้ดี มันคูณอยู่ ตัดไป ตัด จะหาตัว n ทำไง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำอะไร เอ่อ ถอดล็อก ถอดเลิก อย่าง อย่าง ให้เหลือ n ไว้ เอาที่เหลือหนีไป เอาอะไรหนีไป สองจุดห้า สองจุดห้า ทำอะไรอยู่กับก้อนนี้ คูณ ดังนั้นย้ายไป หาร คิดเลข เฮ้ย ร้อยหารยี่ ร้อยหารยี่ห้า ใช่ปะ สี่ ใช่ไหมวะ ใช่ดิ เออ ลืมมาคือคิดเลข ทำไงต่อ มันถึงจะได้ตัว n ถึงจะได้ตัว n เอา ฮีดี ยกกำลังดี สอง ยกกำลังอะไรนะ ได้สี่ เออ ก็เปลี่ยนข้างนี้ให้เป็นสองยกกำลังสองก่อน ฝั่งนี้ก็เป็นสองยกกำลัง n จับมันเท่ากันเลยได้ไหม ใหญ่จัง เท่ากันเลยนี่ ดังนั้น n เท่ากับ สอง ซึ่งคุณคะ ใช่คำตอบหรือยังคะ ยังค่ะ พ่อแม่พี่น้องพ้องแมว นี่ n เพิ่งหา n เอามาแทนค่าได้ไหม ได้สิ รออะไรล่ะ เท่ากับสอง t จะหาไง ติดไว้ ครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว โจทย์ให้มาไหม ให้มา แปดวัน จะหาตัว t ย้ายอะไรนี้ไป ยึด t ไว้ เอาอะไรนี้ไป ย้ายแปดวันไป คูณ แปดสอง สิบหกวัน ใช่คำตอบยัง เออ เราหาตัว t ใช่คำตอบแล้ว เมื่อมีวิธีที่หนึ่งย่อมมีวิธีที่สอง แต่ตามชอบนะจ๊ะ วิธีที่สองก็คือวาดรูปตามชอบ มา ตอนเริ่มต้น ตอนเหลือ ตัวหนังสือแย่จัง แล้วก็เวลาทางช่วงนี้คือ โจทย์ถามหาอะไร หาหาเวลาทั้งช่วงไง จากตอนเริ่มต้นเท่าไหร่ เริ่มต้นมี สิบ กรัม สุดท้ายเหลือ สองจุดห้า กรัม แก ครึ่งชีวิต ชึบ ครึ่งชีวิตเป็นกี่วัน โจทย์บอกมา แปด วัน และครึ่งชีวิตคือเวลาที่ทำให้ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ดังนั้นจาก สิบ เหลือ ห้า ใช่ปลายทางหรือยัง ยัง บ้า งั้นก็ไปอีกครึ่งชีวิตหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสิ อีกครั้งหนึ่งอีกกี่วัน แปด วัน เฮ้ย จาก ห้า กรัม ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง เหลือ สองจุดห้า บ้าบอ ใช่ยัง ดังนั้นตอบกี่วัน นี่แปดวัน นี่แปดวัน เป็น สิบหกวัน ตอบเหมือนกันเลย คำตอบเดียวกัน ได้ไหม แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ บางคนชอบใช้สูตรไม่แปลกค่ะ แล้วถ้าเลขไม่ลงตัวแกก็ต้องใช้สูตรด้วยนะจ๊ะ อ่ะ สอง นี่ ครั้ง ขอลืม ลืมข้ออธิบายข้อเมื่อกี้ n คือจำนวนครั้ง สองครั้งก็คือนี่ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ข้อเมื่อกี้ก็จะเป็น สี่ครั้ง ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ เนี่ย สองครั้ง คำตอบทำไมถึงหยุดแค่นี้ เพราะว่ามันตรงกับสิ่งที่โจทย์ระบุแล้วไง อืม โอเคไหม ข้อที่เหลือทำเองจ้า อ้าว ตัดจบแบบนี้กันเลยทีเดียว ครูใช่สิ ดูรีวิวทีละข้อ ข้อสามเป็นแพทสอง ซึ่งง่ายสุดๆ อ่ะ ไม่ใช่เรื่องครึ่งชีวิต แต่เป็นเรื่องสมการทำได้ เชื่อฉัน ข้าม ข้อสี่เป็นสอวน สอวน เฮ้ย เห็นไหม มันไม่ได้ยาก เมื่อแมงกานีสให้เลขมาด้วย ให้สูตรมาด้วย ถูกยิงด้วยโปรตอน ถูกยิง จะได้นิวตรอนกับธาตุใด แกเขียนสมการเคมีได้ไหม จากคำพูดนี้ ได้ แมงกานีสถูกยิง ด้วยโปรตอน แกก็เขียนเลขโปรตอนไง แกท่องแล้วไง จะได้นิวตรอน เกือบเขียนเฉลย นิวตรอนกับอะไรนะ เขียนได้ ครูมั่นใจในตัวหนูสุดๆ ทำเอง โอ้ย ข้อห้า เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่านางอาจจะให้เป็นสัญลักษณ์ แกแทนสัญลักษณ์เป็นด้วยสัญลักษณ์นิวเคลียร์ได้ไหม ได้ แล้วแกก็เช็คว่ามันถูกไหม ถูกมา ถ้ามันมีเลขสองข้างหน้า ก็มันมีสองตัว แกก็คูณสองก่อนเอาไปใช้งาน ทำเอง ครูมั่นใจมากว่าหนูทำได้ ข้อนี้ โอ้ย ทำได้อยู่แล้ว คำนวณครึ่งชีวิตเฉยๆ ไอโซโทป อันนี้ข้อสอบสามัญนะคะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดไม่ยาก ครึ่งชีวิตง่าย ข้อแปด ซับซ้อนขึ้นนิดหน่อย เพราะว่า นางมีคำว่าร้อยละเว้ยเฮ้ย ธาตุกัมมันตรังสีมีครึ่งชีวิต สามสิบ วัน จะใช้เวลานานเท่าใดสำหรับการสลายไปร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของปริมาณเริ่มต้น แก ฉันลืมบอกตอนวิธีทำอ่ะ แกจะทำด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ ลืมลืมลืม ไอ้ครึ่ง ครึ่งชีวิตหนูจะใช้สูตร หนูจะวาดรูปแล้วจะหนู อ่ะ สลายไปร้อยละ เจ็ดสิบห้า ถ้าร้อยละ เคยบอกแล้วว่าร้อยละเต็มที่ของมันคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย แสดงว่าตอนเริ่มเป็นร้อย สลายไป เจ็ดสิบห้า แสดงว่าสุดท้ายคือเท่าไหร่ สามห้า ก็ทำมาแหละ หรือถ้าใช้สูตรก็เริ่มต้นเป็นร้อย สุดท้ายเป็นสามห้า เนาะ ไม่ยาก ข้าม อันนี้ เอ่อ เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นเรื่องครึ่งชีวิต แต่ครึ่งชีวิตคือเวลาที่ทำให้สาร เอ่อ ธาตุกัมมันตรังสี สลายตัวไปครึ่งหนึ่ง โจทย์นี่ไง สิบ กรัม สลายตัวไปห้าภายใน ยี่สิบ วัน แสดงว่า ยี่สิบ วันใช่ครึ่งชีวิตไหม ใช่เลย ถูกใจใช่เลย ใช่จ้า อืม อันนี้คือครึ่งชีวิตนะคะ ไปต่อ ทำเอง อันนี้ก็ไม่ยาก ข้อสิบไม่ใช่ปัญหา ร้อยละ ร้อยละ บอกแล้ว ร้อยละให้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ เออ แล้วเขาบอกว่าเหลืออยู่ร้อยละ สิบสองจุดห้า เพราะนั้นทำจากร้อยให้เหลือเท่าไหร่ล่ะ เธอคิดดีๆ เหลืออยู่ สิบสองจุดห้า จ้า ไม่ต้องไปลบออกนะจ๊ะ ต่างกันกับข้อเมื่อกี้นะที่เป็นร้อยละ ข้อนั้นคือสลายไปร้อยละ เจ็ดสิบห้า ข้อนี้เหลือร้อยละ สิบสองจุดห้า มันต่างกัน อ่านดีๆ ข้อนี้ โอ้ย ไม่ยาก ข้าม อันนี้ก็ ไม่ยาก เป็นเปอร์เซ็นต์เฉยๆ โอ้ย เปอร์เซ็นต์บอกแล้วเริ่มต้นเท่าไหร่ เออ ร้อยถูกต้อง อ่ะ หาอายุซากดึกดำบรรพ์สิ ทำได้ นี่ ไม่ใช่ปัญหา เออ ฉันก๊อปมา อุ้ย สระหาย แต่เดี๋ยวจะแก้ให้ เดี๋ยวจะแก้ให้สัญญา อ่า ทำได้ ข้อสิบห้า อันนี้ อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะแก ก็บอกแล้วเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเดิมแหละ อันนึงมีเท่าไหร่ อันนึงมีเท่าไหร่ เนาะ ได้ได้ได้ แกลองอ่านดูดีๆ อันนี้กลับมาสู่เรื่องสมการนิวเคลียร์ ข้อสิบห้า ก็ไม่ใช่ปัญหาเขียนสมการเฉยๆ อืม ข้อสิบหก แพท ข้อสแพท ทำได้ ครูมั่นใจเรียนครูอีกแล้ว ทำเอง ถ้าสงสัย ก็เก็บความสงสัยนั้นไว้ แล้วก็ไปเสาะหาวิธีทำนะจ๊ะ ถ้าเสร็จในหนึ่งคาบก็เสร็จ ถ้าไม่เสร็จก็ใช้สองคาบ อืม อ่ะ แล้วค่อยส่งสมุดหลังวันอังคารเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าห้องทะเบียนไม่ได้ อย่าเชียววันอังคารนะคะ โอเคเนาะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ